คำว่าต่างด้าวหมายความว่า คนบุคคลธรรมดาที่ไม่มีสัญชาติไทย นั่นแหละเขาถึงเรียกว่าต่างด้าวกัน จริงๆลีโฮเรียนมา แล้วทีเนี้ยเวลาคนเรียกต่างด้าวก็ไม่ผิดเพราะลีโฮก็เป็นคนเขมรไม่ใช่คนไทยไม่มีสัญชาติไทยไงเขาเลยเรียกว่าต่างด้าวใช่ไหมอะพี่พี่ <laughs> ลีโฮไม่โกรธจริงๆอันเนี้ยเวลาเรียกเขมรก็ไม่โกรธต่างด้าวก็ไม่โกรธหรือแบบบางคนเขาเรียกว่าเขมรน้อยอย่างเงี้ยเอ็นดูเวลาคนไทยเรียกอะน่ารักคือเรียกเขมรน้อยมาดิดิอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ลีโฮเป็นคนสัญชาติกัมพูชา เชื้อชาติกัมพูชานะคะ แล้วก็เป็นคนเขมรนะคะพี่ๆ เอ่อ มีพี่ๆคนไทยแล้วก็เพื่อนๆคนไทยที่เรียนด้วยกันเนี่ยเขาถามว่า เอ้ยทำไมเรียกเองว่าต่างด้าวแล้วเองไม่โกรธวะ เออ ลีโฮไม่โกรธเพราะว่าต่างด้าวเนี่ยลีโฮเคยเรียนมานะเขาบอกว่า คำว่าต่างด้าว เออ มาตราที่สี่ตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองนะคะ ในพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คำว่าต่างด้าวหมายความว่า คนบุคคลธรรมดาที่ไม่มีสัญชาติไทย นั่นแหละเขาถึงเรียกว่าต่างด้าวกัน จริงๆลีโฮเรียน
สวัสดีครับขอสวัสดีและขอต้อนรับเพื่อนๆท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับเข้าสู่โม้อีกนะครับ วันนี้ผมก็ได้หยิบยกคลิปคลิปนี้ขึ้นมาให้เพื่อนๆ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านตลอดทั้งเพื่อนๆชาวเขมรเองนะครับได้ดูแล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับว่านี่คือน้องคนที่ น้องเขาเขาเป็นเชื้อชาติกัมพูชา แต่แต่มาอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ เชื้อสายกัมพูชา แท้ๆเลยนะครับเลือดกัมพูชา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่น้องเขามาอาศัยอยู่ที่ประเทศไทย นี่คือความรู้สึกจากหัวใจของน้องความรู้สึกที่แท้จริงที่บ่งบอกมาทาง บุคลิกภาพ ทางคำพูด ทางลักษณะท่าทางต่างๆที่น้องสื่อออกมานั่นคือความจริงใจแบบนี้แหละเขาเรียกว่าความจริงใจที่ มีความรู้สึกดีๆต่อประเทศไทยนะครับผมเลยอยากให้เพื่อนๆชาวเขมรทุกๆคนทุกๆท่านนะครับลองมองดูคลิปนี้แล้วลองพิจารณาดูนะครับแล้วก็ลองปล่อยวาง นะครับ จากกระแสร้อนแรงต่างๆนานาที่ เขมรป่วนชาวโลกจนหัวหมุนไปตามๆกันนะครับวันนี้พวกคุณลองปล่อยวางนะครับ วันนี้ผมเลยอยากให้เพื่อนๆชาวเขมรทุกๆท่านนะครับดูคลิปนี้แล้วลองย้อนมองไปข้างหน้าเพราะข้างหน้านั้นยังมีอีกหลายๆคนหลายๆชาติที่ยังอาศัยอยู่บนโลกนี้นะครับ ไม่ได้มีแค่เขมรนะครับยังมีเพื่อนๆชาวโลกอีกมากมายที่ยังอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ ไม่ได้มีแค่คนเขมรเท่านั้นนะครับ ลองมองให้ทะลุกำแพง กำแพงที่คอยปิดกั้นบังใจพวกท่านอยู่ แล้วลองมองดูสิ่งที่อยู่นอกกำแพงนะครับมองให้ชัด เบิกตาให้กว้างแล้วมองให้ชัดแล้วเปิดใจพิจารณาดูนะครับว่าคนข้างนอกกำแพงเขาไม่ได้เกลียดพวกคุณ แต่พวกคุณต่างหากที่ทำตัวให้คนอื่นเขารังเกียจนะครับ ทั้งๆที่เขาไม่อยากรังเกียจเลยนะครับ ฉะนั้นควรปล่อยวางแล้วมองความเป็นจริง ลองมองน้องคนนี้แล้วฟัง นี่คือตัวอย่างคนเขมรที่หลุดพ้นจากกำแพง และคนเขมรนั้นควรเอาเป็นตัวอย่าง เพราะคนแบบนี้แหละครับที่โลกต้องการ คนไทยเราชอบแบบนี้ ไม่เคยรังเกียจ ฉะนั้นพวกท่านคิดไปเอง อย่าให้อคติมันบดบังความรู้สึกลึกๆที่อยู่ภายในใจ ลองค้นหาความรู้สึกที่โดนบีบทับไว้ นั่นมันอาจเป็นความรู้สึกที่แท้จริง และมันอาจเป็นความรู้สึกแบบน้องคนนี้ก็เป็นได้นะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ ให้ช่องโม้อีกของผมด้วยกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
ไม่ได้มีสัญชาติไทยไงเขาเลยเรียกว่าต่างด้าวใช่ไหมอะพี่พี่ <laughs> นี่คงไม่โกรธจริงๆอันเนี้ยเวลาเรียกเขมรก็ไม่โกรธต่างด้าวก็ไม่โกรธหรือแบบบางคนเขาเรียกว่าเขมรน้อยอย่างเงี้ยเอ็นดูเวลาคนไทยเรียกอะน่ารักคือเรียกเขมรน้อยมานี่ดิอะไรอย่างเงี้ย <laughs>